ครับตอนนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับผมฝั่งตรงข้ามเป็นสปปลาวนะครับ เป็นเวียงจันทน์นะครับ สบายดี อ่า นี่ครับ โอ้โห มีโรงแรม นี่ครับ ไม่ธรรมดา สวยมากครับ สวยมากครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับวันนี้ โอเค แล้วด้านหลังจะเป็นคำว่าศรีเชียงใหม่นะอย่างที่ผมบอกไปแล้ว นอกจากนั้นครับยังมี และตลาดเลาะเบิ่งเวียงจันทน์ตลาดเลาะโขงเบิ่งเวียงจันทน์นะครับ ตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบก็แวะมากันได้มีหม่าล่าด้วยนะครับ โอเคนะครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับ